โชว์ครับศิลปวัฒนธรรมครับบุญพเวทของพี่น้องชาวรอยเอ็ดเฮานะครับออกมาสืบสานสืบต่อนะครับบนเวทีหมอลำมิติใหม่ซานเล้าบันเทิงศิลป์แห่งนี้นะครับกราบขอบพระคุณทุกกำลังแรงใจนะครับของพี่ของน้องทุกหมองทุกบอนนะครับงานโชว์เฮายังบ่เบิดเพียงเท่านี้ยังมีอีกหลายนะครับความยิ่งใหญ่อลังการถ้าพี่ถ้าน้องอยู่ขอบคุณความหักความแพงขอบคุณความเมตตาของพี่ของน้องครับที่มอบให้กับลูกเต่าซ่านเราบันเทิงศิลป์ของเฮานะครับอย่าถิ่มอย่าป๋าเด้อพี่น้องซอยเชียร์ซอยสนับสนุนน้ำแน่กันแล้วกันนะครับขอบคุณนะครับพี่น้องแฟนๆทางไลฟ์สดทางบ้านนะครับที่กำลังรับชมอยู่ในขณะนี้นะครับผมกำลังให้กำลังใจทั้งไกลทั้งไกลนะครับเมื่อนี้เดินทางมาหลายหมองหลายบอนครับเพื่อมาให้กำลังใจในคืนพิเศษนะครับเมื่อนี้เฮาเป็นคนพิเศษอยู่กับคนพิเศษเนาะนะครับกับคืนมหกรรมคอนเสิร์ตนะครับเปิดฤดูกาลครับกับทีมงานซานเล้าบันเทิงศิลป์นะครับพี่น้องยังอยู่ข้างนอกอีกหลายได้แม่เฮายับเอากันเด้อนะครับอยู่น้ำกันนะครับฟังลำน้ำกันเอาขอเสียงพี่น้องคนมักมวนอีกจักบาทเน่
โอ้ย
โอ้ย
ซอยข่อยเนี่ย
โอ้ย
ผีปอบผีปอบ
ตายตาย
ตายตาย
อีหยัง เอาแลนขึ้นมาอย่างบัดนี้เจ้าหน้าที่เอ้ย
ซอย ผีปอบ ผีปอบขี้หลังข่อย แล้วแล้ว
ปอบโยใสเดี๋ยวนี้เว้ยเว้าไปทั่ว
ปอบ
เศร้า
ปอบบ้านดงแดงปอบบ้านดงแดง
เว้าดีๆตั้งสติอีหยังเกาะ
ปอบปอบไล่ข่อยมันน้ำมาอยู่ที
ปอบโยใสสิมามีย่ำนี่มันพ่อสอใดปีใดแล้ว
มันไล่ข่อยมาจากบ้านดงแดงนะมันขี้หลังข่อยยี่เพีย
ปอบบ้านดงแดง
ปอบบ้านดงแดง
อีหยังเกาะ
ข่อยไปไต่เขียดมันก็ข่อยก็จีมอดของเขียด
เทียมฮอดของเขียด
มอเตอร์ไซค์ก็ก็ว่าเอา
มอไซค์ก็บ่เอา
ข่อยแล่นเอา
โอ้ยมีมอไซค์ผันบ่ขี่ผันไปเล่นเอา
ปอบ มันนำก้นข่อยมา
อยู่ใสเดี๋ยวนี้
อยู่นี่ละปอบปอบปอบบ้านดงแดง โอ้ยตายตายตาย
มันบ่มีดอกปอบบ้านดงแดงใสนี่มันบ้านอ้นมันเข้ามาพอดี
อยู่หลังข่อยอยู่หลังข่อยอยู่หลังข่อย
อยู่หลังเจ้า
เฮ้ยปอบคักปอบคัก
ปอบอยู่หลังเจ้าโอ้ยเถ่าหาเอ้ยถังขยะ
เออ ตายตาย
ปอบถังขยะมายังสิมาว่าปอบขี้หลังเจ้าของอยู่
บ่แม่นข่อยลักถังขยะไม่ใช่เอกมาน้ำตีหัน
เอ้ย ถังขยะผู้ใหญ่บ้านเอกอสมเพิ่นนำหาอยู่เนี่ย
ข่อยลักขยะเพิ่นมาติครับ
กูเองคือผีปอบ
นั่น กูว่าแล้ว
ฮะ
อยู่ใส่ล่ะหมวบลงหมวบลง
หมอบดิ
หมวบปอบปอบ
เอา หมอบก็หมอบ
หมาหอนเร็ว
เอา
อยู่ใส่ล่ะ
เอ้า
อยู่ใส่
แม่ใหญ่ เจ้าไปย่างหยังอยู่นั่นมานั่งพี่เขาว่าพี่ปอบมามาสิกินตับเจ้าเดียว
ไม่ใช่ใส่กูคือมาผู้เดียว
โอ้นั่นอยู่ข้างๆเจ้านั่นนี่ โอ้
เออกูว่าแล้วว้ายผีปอบ
ว้าวว้าว ตาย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 
ว้าย ตาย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 
โอ้
ว้ายว้ายปอบ ว้าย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 ตาย ตายกูตายรีใส่บ้านเนี่ย รีแม่มันองค์แดงนี่แล้ววะ
<laughs> บักจ้อยๆนี่มึงคิดว่ามึงสิหนีกูม่อมสิเหือมึงต้องเจอกู หือ มึงต้องดมตดกูแหละบักจ้อยๆนี่เหรอ มึงกูตด
โอ้ยโอ้ย แม่มึงเอ้ยมึงกินขี้ผู้ใดมาตดใส่องค์กู กูแห้งยานปอบอะไรกันนะ ตายตายตายรีใส่รีใส่บ้านเนี่ย
ฮัลโหลค่ะ
พูดได้มาอี
ฮัลโหลค่ะคุณแม่ฮัลโหล อันล่ำบ้านนี่บอกค่ะอุ้ยคนคือมางานคุณแม่หลายแต่ค่ะ หลายกระซ้ำต่อคุณแม่ห้องน้ำสองห้องนึงค่ะ โต๊ดซื้อๆก่อนฟงออกพุ่นนะคุณแม่ ค่ะคุณแม่ว่าผิดดอกค่ะบ้านอ้นจัดตัวอำเภอและพักพีม่านนี่มีหม่องเดียวนี่แหละค่ะ ฮะ เอาอุ้ยสิแม่นเห็นพอจะภาพได้ละค่ะคุณแม่แค่นี้ก็ได้ค่ะเด้อ อันสวัสดีค่ะคุณพ่อเจ้าภาพ
อันวัดวัดดีครับ
ค่ะอันอันจ้างหมอลำมางานอย่างนอกค่ะ
อันข่อยว่าได้จ้างดิข่อยเรียนหนี
เอาบ่ได้จ้างจะไดคุณสิแม่นคุณแม่เพิ่นจ้างไว้แหละคือ
เออ
มาหอดเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาให้ข่อยล่ำโดดเนาะคุณพ่อเนาะ
ตาย
ป้าอาย
โอ้ย เออ
อันล่ำล่ำพี่น้องเลาะเฮียนพี่น้องค่ะอู้สิแม่สลองเฮียนงามตัวละเนาะ
อย่าไปหันอย่าไปหันมาพี่
เอา
อย่าไปหัน
เอาเป่าขึ้นพี่หมอแค้นเอานี่แหละหมอลองหมอล่ำเกินห่านสูงลงห่านต่ำบ่ายอ้อย่อคู่
เอาล้ำรถสู ล้ำเอาวะเนี่ย โอ้ย
โอละนอ
เออโอ้ละน้อยมึงออกมาคาบข้องบาดเนี่ย
เอาแล้วละว่าสาธุสาธุสาธุพุทธรัตนังธรรมรัตนังสังฆรัตนัง จงมาปกมาบังจงมากังมาเหลื่อมย่ำลำใบ
เอ้ยฝากแต่ภาษาซ้ำจังกับชอยบ่ได้เด้อ ตายแต่เที่ยอีนี่
เอาฟังเด้ออมลมตีงิวงาบุปกาดอกอ้อละขอผ่านการข่าวหัวใจนางมาดปวดเจ้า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 มาคือบ่าวติดลมสมมาในใจนางห้องไผ่ดีป่ากันหามาใส่ไทยเฮาน้องปี
เอา เอาเอาเขา ว้าย ตายเมื่อวาน
หามาใส่ เอา เจ้าก้อนเท่าอันสวัสดีค่ะคุณแม่เจ้าภาพ
ว้าย
อ้าวคุณแม่จะได้จังไปฟ้อนอยู่ในโอ่งออกมาฟ้อนทั้งนอกพี่ค่ะคุณแม่
มันบ่แม่น บ่ บ่แม่นแม่เจ้าภาพ
เอาฟังเด้ออมลมตีงิวงาบุปกาดอกอ้อละขอผ่านขานขาวหัวใจนางมาละปวดเจ้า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 มาคือบ่าวติดลมสมมาในใจนางห้องไผ่ดีป่ะอันนั้นคุณแม่ค่
เอาฟอนเกี่ยวกันนี่ไม่ได้กูตาย เอา
อันคุณแม่เจ้าภาพสอยจักบาทเนี่ยค่ะ
สอยสอยนกแต่แต่บินความแม่งครับมาคืออยากกินตับหมอลำเถอะโน
ตายตายมึงบาดเดตาย
อยากกินตับหมอลำมาสั่นอันคุณแม่ให้หนูสอยเกียจักบาทเนี่ยค่ะ
สอยเลย
สอยสอยคุณแม่ฟังสอย
โอ้
นกแดดแต่บินมานังสาดพับตับหมอลำเทิงเสียบเทิงหวาน
ว้า
เอาฟังเด้ออมลมตีงิวงาผู้ปากาดอกอ้อละขอผ่านการข่าวหัวใจนางมาละปวดเจ้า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 มาคือบ่าวติดลมสมมาในใจนางห้องไผ่ดีป่ากนามาใส่
สิเบิดตับบัดนี้ละ โจกดัก โจกดัก
เอา อัน คุณพ่ออันแม่เจ้าภาพเพิ่นคือโจกดากหนูค่ะ
บ่แมน
ฮะ
บ่แมนแม่เจ้าภาพ
ผู้ใดขัน
ป ปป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 ป
เอา อันเจ้าเป็นแม่ค้าขายไก่ปอบตีย่าย
ว้า
บอ
ฮะ เอาเป็น
บ่แมน
ฮะ
ผีปอบ
ผีปอบ
เออ
ฮะว้ายผีปอบ
ตายเรียนอีกแล้วกูบาดเนี่ย
ทั้งขยะนี่แม่มัน
เออมึงตายบ่บัดนี้ เมียกูเด้
ปลอดภัยเด้อ
แม่เห็นเมียข่อยบ่
ปลอดภัยเด้อกูเด้อ
แม่มันปอบกินเมียกูตายเพราะยัง เอา อีหยังกันงุ้มตูดหมูดยุ่น ถังขยะ อย่ามองข้ามความปลอด
คุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์มากลุ่มเลี้ยงลูกหลานผู้ขาอยู่ในถังขยะกะให้รอดปลอดภัยเด้อ
มันไปดังหยังอยู่หันไหลนั่นบัดนี้แม่
สาธุเด้อคุณพระพุทธ อันยักเข้ามาในนี้คนนั่งรีบปอบอยู่ในนี้ อันยักเข้ามาค่ะยักเข้ามามันเต็มแล้วได้ผู้เดียว อันพูดพูดได้ก็บอก ผีปอบ
อยู่ใจละเนี่ย โอ้ โอ้
โอ
นี่ผู้ใด้ล่ะ
ยเถ่าหาเอ้ย เจ้าเป็นบ้าตีเจ้าต้องเอาถังขยะออกจากคอย
กูว่าได้เอาออก
ผู้ใดขันเอาออก
ผัวมึงเอาออกไปบ้างหัน
นี่บักผีค้อนโล่งมันนี่ก็ได้ หัวจะได้มาสัวซาบหน้าหมาเถอะบ้านี่
ปอบอยู่ใจ
เจ้าคือบ่บอกว่าบ้านเจ้ามีปอบ
ผู้ใดบอกเสียกระลวกไปน้ำกูบอกว่าจะไปหัน
มาอีกแล้ว ไม่
ข้ารู้ ข้าเห็น
ห่วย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 
อัน อันเห็นอย่างน้อค่ะ
เห็นปอบ
ว้าย
ฮ่าฮ่าปอบตัวนี้โตมันเป็นจ้อยๆแมนบอ
เอาจอยจะไหนมันอ้วนได้หรอแม่หมอ
นี่แต่กี้มันเคยจอย
เอา
เสียเพิ่นเสียเพิ่น
นี่
แล้วหัวมันสีขาวขาวงอกงอกแมนบอ
อันมันหัวดำตัวค่ะ
นี่สงสัยละเด้อบาทเนี่ย
อันสงไหนสงสัยหยังค่ะ
สงสัยว่ามันไปย้อมผม
อันอย่าบอกความนั้นท่วมนี่ถอขันแม่นหมอผีกะเสื้อนางมาป่าปอบจ้าค่ะ
เส้นเรามาเส้นเรามา ห้วยห้วยส่งเร็วส่งเร็ว ห้วยส่งเร็วส่งเร็วพ่อปูมาเร็ว
อันอันปูล่องเทียมบอกค่ะ
กูบ่ได้ลงเทียม
อันยาล่องเทียมบอกค่ะ
ยากับบ่ได้ลงเทียม
อันผู้ใดล่องคัน
มึงเหยียบตีนกู แม่มึงเอ้
โอ้ย ที่ห้ามึงไปเหยียบ
ยเหยียบก็เหยียบถึกเล็บขบกูแม่
โอ้ยโทษโทษโทษอันอันเชิญนางถอค่ะขันว่าสิมาป่าปอบอีหลีเฮียนคักเทได้ปอบตัวนี้แม่หมอ
หมดแล้วหมดแล้ว หมดแล้ว
อ่าฟังปูเด้อบัดนี้ปูที่เขาส่งได้บาทนี่
สาธุ
โอ้สาธุสาธุ
อันปูจะเฝ้าเขาต่อให้ถามเนี่ยมาแต่บ้านใด
เฮ้ยอย่าฝ่าวกวนสมาธิกู
อันปูนี่มาแต่บ้านใดค่ะ
อย่ากวนสมาธิกู
โอ้ยอย่า ห่วย ไอ
เป็นอย่างเราวะเนี่ย
อันปู
พวกเรามา
เฮ็ด
ปู
อย่ากวนสมาธิกู
หยัง
ข่อยบ่ได้กวน
เฮ็ดหยัง
เอออย่า อย่ามากวนสมาธิกู
อันข่อยบ่ได้กวน
เฮ็ดหยัง
ให้กวน กวนกวน ว้าย
ผีปอบ
ผีปอ บ
โอ้ย พี่น้องแล่นแล้ว กูเมีย
โอ้ โอ้ย ปอบแม่มันจะได้มาเก้มาเดียนตายมาเถอะ ว้าย องค์ตัวนี้ไหมอย่ามองข้ามความปลอดภัย
เออ
ว้าย ออกมาอย่างเนี้ย
สวัสดีค่ะ
ออกมา
เอามาหยาดกูอีกบาทดิ
อีลี่นี่แม่
<laughs> อีแม่หมดหมอผีมันสิมาวิชาอย่างมันสิมาเก่งซ้ำข่อยวิชาข่อยนะฮะเก่งกว่ามันข่อยเป็นปอบเก้าโต มึงวิชาข่อย ข่อยสิใส่วิชามัน <laughs> มึงต้องเจอวิชากู มึงบ่ตายกะข้างเหลืองหรอวะ
โอ้ยโอ้ กูเมื่อย
เจ้าได้ยินบางกับพวกบ่อาย
กูได้ยินว่าแม่นแล้วปราบตี
ปาดข่อยว่าอาจารย์ผู้นี้นี่เก่งกล้าสามารถคันบ้างกระโพกดังปะนี่แสดงว่าปอบนี่ถือท่วงน้ำแล้ว
นอนในองค์ลางงางปอบไปเบิ้ง
โอ้ยปอบตัวนี้มันบ่อยู่ในไหเด้มันผู้ใหญ่อยู่ในโอ่งตายแล้วบ่ปอบ เอา เอากูว่าแม่นปอบ
เมียมึงนาจิวนะ ควนก็ออก ตาย
ตายเอาหลงที่หลงทางเหรอมึงตายสมพื้นมึงนี่
หัว
กูสั่ง
คือเป็ดจังสั้น
กูละว่ามันสิเก่งกะ
มันจะเป็นจะตายเลยไง เจ็บเป็นเรียนด่วนก็มีแต่คุณหมอคุณหมา
อย่างอีกวันนี้
แม่
ทำไม เข้าเวรอยู่ก็เรียกเราออกมา
แม่ชี่ตีอ้าย
โรงพยาบาลทำไมมันไม่รู้จักไป มันเข้าเวรอยู่ก็เรียกเราออกมานี่
มันก็จังหมอเตี๋ย
ผู้ใด
คนไข้เจ็บเป็นเอ็นอุ่นมัน มันน่าโมโหมัน
อัน สวัสดีค่ะ
มันเจ็บตรงไหนมันปวดตรงไหนบาดนี่
เอา
อัน
ฮะ จอยขนาดนี้มันเป็นโปลิโอแล้วมั้งเนี่ยมันต้องรีบกินยารีบไปรักษาอัน
อัน คุณหมอ คุณหมอ
หมอรักษาอยู่อย่าเพิ่งรบกวน
เอา
ฮะ ลงมาจะตูใกล้ๆนี่ทำไมมันไม่ไป
ตายกูตาย บอกแล้วเนี่ย
เดินออกไปถนนใหญ่มันจะตายหรือไงนี่
อันบ่แมนค่ะบ่แมน
ฮะจอยขนาด
โอ้
อันคุณหมอ
นี้มันเป็นโปลิโอนี่
อันคุณหมออ่ะมันบ่แมนค่ะ
ค่ะ
อันนี้บ่แมนคนป่วยค่ะ
ใกล้หรอคะ
อันอันญาติผู้ป่วยค่ะ
โอ้ยอันโทรมาบอกว่าอันให้มารักษาคนไข้หน่อยคนไข้อยู่บ้านวัดซาน
หาขวหมอ
คือบ่ได้โทษ
อันแล้วคนไข้อยู่ไหนคะอ่ะอันนี้ญาติผู้ป่วยใช่ไหม
อันพุ่นละค่ะ
อันอยู่ในบ้านเหรอคะ
บ่ค่ะ
อยู่ไหน
อยู่ในองค์ค่ะ
นี่ คนบ้าอะไรไปอยู่ในโอ่งมันไม่ใช่ลูกน้ำยุงลาย
บอกมันไปพูด
ไหน
บอกมันไปพูด
ตายสวบข้อมันตายแน่แม่
ออกมา นี่
เอา
มันเป็นบ้าอะไรไปอยู่ในโอ่งนี่มันเป็นลูกน้ำยุงลายหรือไงไม่ใช่ปอดบวมตายแล้วเหรอ
หมอคือตี หมอคือตีปอบ เอา
เหม็นปากเหม็นปากมาบ้อบ้อแบ้แบ้อะไร ออกมา
ห่วย เอาหมอคือ
มันเป็นอะไรสะเดือดสะเดือ
เก่งแท้
เขาเป็นอะไรคะมัน มันสะเดือดสะเดือนเป็นอะไร รักษาสมาธิหมอหน่อยหมอกำลังจะรักษา ดูสิเล็บดำ
เอา
ยาวก็ยาวนึกว่าเล็บแมวโพง กินเข้าไปได้ยังไงมันกินข้าวไม่ถูกสุขอะไร เชื้อโรคมันมากับเล็บให้ตัดเล็บให้มันสั้นเวลากินข้าวจะได้กินสบายมาจะชักประบาดออกมานี่ ฮะกินอะไรเป็นอาหาร
กูก็กินหมดทุกอย่าง
ไม่
พูดกับหมอพูดเพราะเพราะมันไม่ได้เรียนหนังสือหรือไงมึงมากูมาเมืองอะไร กินอะไรเป็นอาหาร
กูกินเป็ดดิบไก่ดิบ
ไม่
กินเป็ดดิบไก่ดิบของสุกๆมีตั้งเยอะตั้งแยะทำไมมันไม่กินทำไมมันไม่กินของดิบมันมีแต่พยาธิไม่ใช่มันยุดยุดเต็มท้องแล้วเหรอนี่
ฮะ
ฮะ แล้วไปกินที่ไหน
กูก็กินรอบหมู่บ้านนั่นแหละ
กินหมูเดียวเหรอกินหมูเดียวเหรอเขาติดป้ายประกาศให้ดูว่ากินอาหารให้ครบห้าหมู่
แมนอยู่เตี๋ย
มันไม่จือไม่จำเขาติดตามโรงพยาบาลอะไรต่างๆดิมันไม่จือไม่จำเลยนะ
อันคุณหมอบ่ย่านบอกค่ะ
เขาเป็นอะไรคะ
เขา
บอกเรา
เขาเขาเป็นผีค่ะ
อ๋อมันเป็นฝีนี่เอง
เอา
ไม่น่าล่ะมันแช่น้ำนานเนี่ยมันเป็นฝีนะนี่โรคที่หนึ่งนะคน
ก็บ่ได้ว่าฝี
ญาติบอกมา เป็นอะไร
กูเป็นปอบ
เป็นโรคปอบก็บอกว่าเป็นโรคปอด
เอา
เป็นมะเร็งก็บอกว่าเป็นมะเร็งตอบหมอดีๆ มันเป็นอะไร
กูเป็นปอบ
เอา
หมอจะตูคือให้แต่สู
คุณหมอสันนิษฐานแล้วนะคะ
ค่ะ
ว่าเขาเป็นโรคปอดบวมนะคะเขาแช่น้ำนาน
โอ้
และเป็นโรคขาดสารอาหารด้วยนะคะญาติ
มันก็เป็นไรแน่เอาแต่ค่ะ
มาพ่อว่าแพ้แว่อะไร ฮะ
ตายบ่
ลุกขึ้น แล้วเป็นมากี่วันแล้วนี่เป็นมาตั้งแต่ตอนไหน
เป็นมาแต่เกิดเป็นน้ำเม
เอา เอา
ญาติก็มีส่วนสำคัญ
บ่แม่น
เขาเป็นมาตั้งแต่เกิดทำไมไม่รีบเอาไปรักษาทำไมไม่เอารีบเอาไปรักษา
อันโลกนี่ปัวได้ก็บ่เศร้าดอกหมอ
บ่มันหัวแตก
โอ้มันเป็นอะไรกันแน่ด้วยนี่โอ้ยเกือบกูคาปอง
ขอโทษเด้อค่ะหมอ
ฮะมันเป็นมาแต่กับพ่อกับแม่เหรอ
เออ
โอ้เอาพูดเพราะเพราะพูดกับหมอพูดเพราะเพราะ เขาเขาเป็นโรคกรรมพันธุ์จากคุณแม่ด้วยนะคะญาติ
ค่ะ
เดี๋ยวคุณหมอจะไปรักษาที่โรงพยาบาลจตุรพักษ์พิมานนะคะ
ว้า เอาไป
โอดสวะเอามันไปเนี่ยค่ะหมอ
นั่งลง
ไม่
เดี๋ยวคุณหมอจะสอน
บอกง่ายตัว
เดี๋ยวสอนก่อนนะคะ
ค่ะ
ไหนเอาเล็บมาตรวจ นี่ เล็บยาวเล็บยาวเล็บดำด้วย ให้ไปตัดให้มันสั้นเวลากินข้าวจกอาหารจกข้าวเหนียวจะได้ถูกสุขภาระอนามัย เข้าใจหรือเปล่า
กูไม่เข้าใจ
มันไม่เข้าใจตรงไหน มันเข้าใจยากตรงไหน กินอาหารเหมือนกัน ทานอาหารให้ครบห้าหมู่อย่ากินหมู่เดียว
เออ
อย่ากินบ้านอ้นบ้านเดียวเข้าใจไหมให้ไปกินบ้านหัวช้างด้วยไปกินบ้านดงแดงด้วยหมู่ที่สองให้ไปกินคุ้มเหนือด้วยหมู่ที่สามหมู่ที่สี่หมู่ที่ห้าหรือจะไปกินหมู่ที่หกก็ได้บ้านหนองตอถือว่าแถม
เอามูแบบนี้ตีอ้าย
เข้าใจไหมนี่หมอบอกหมอสอนนี่
กูไม่เข้าใจ
มันไม่จะยากตรงไหนด้วยนี่มันไม่เข้าใจตรงไหนมัน
ตายตาย
เข้าใจตรงไหน
ซอยกันนะ
รักษาง่ายง่ายนะคะไม่ต้องกลัวนะคะญาติ
อันคนไข้คือห้องอุกอูกขึ้นจังสันค่ะ
มันมาจากบ้านไหนซอยกันนะ
อาอาการเริ่มขึ้นแล้วนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวคุณหมอจะเอาไปรักษาที่โรงพยาบาลกรุงเทพ
ค่ะค่ะ
เดี๋ยวเอาชุดให้เปลี่ยนก่อนนะคะชุดแบบนี้มันไปไม่ได้สกปรกอย่างอายคุณหมออยู่ข้างใน
อันเปลี่ยนสูตรเด้อล่ะนางเอ้ย
อ้าวเปลี่ยนชุด
เขาเป็นพี่น้องกูละบาทนี่ ขอบคุณเด้อค่ะคุณหมอ
ยินดีนะคะเป็นหน่วยบริการของคุณหมอนะคะ
คันบ่มีคุณหมอหนูต้องเอา
ให้ใส่ไม่ได้ให้กินให้ใส่
กูใส่ไม่เป็น
<laughs> โอ๊ยทั้งเป็นคนไข้ทั้งเปลือก
เอาแทกใส่โตอีลา
ใส่ไม่เป็นก็ไม่บอกหมอไหนแทกดู
เอา
เอา โอ้ยมันเสียกันเปี้ยนลูกกูต้นนี่ เอาอย่างนี้ไม่ใส่ไม่เป็นไรแต่ว่าถอดเสื้อก่อนมันสกปรกนี่มันไม่ถูกสุขอนามัยเดี๋ยวเข้าไปโรงพยาบาลเปลี่ยนที่โรงพยาบาล
ค่ะ เอาเอาไปใส่โรงพยาบาลพวกก็ได้ดอกหมอ
เอาไปใส่โรงพยาบาลนะคะญาติ
อุ้ยคุณหมอมาแต่โรงพยาบาลไหนก่อนค่ะ
มาจากโรงพยาบาลศรีธัญญาค่ะ
อุ้ยขอบคุณหลายๆเด้อค่ะคุณหมอ
ไม่ต้องห่วงนะคะมันเป็น
คันคุณหมอบ่มาหนูต้องแย่แน่เลยเลยค่ะ
เออ
เอา
ยืนตรงๆมันกองจองกองจองอะไรไม่ใช่เอ็งกี้เบิร์ด โอ้ย ป่วยขนาดนี้นี่เป็นไส้ลงหำด้วยนะนี่ ญาติคะ
ขา
ก็เป็นไส้ลงหำด้วยนะคะ
เอ้ยคือหลายโรคใช่หมอ
เดี๋ยวต้องรีบผ่าตัด ไปตามคุณหมอมา
เอา
สะเดือดสะเดือตามมาดีดีนิ่งนิ่ง
สวมปืนตัวอีพีปอบ
รักษาสมาธิหมอหน่อย หมอกลัว
หมอจะดูไปจังสี่ทุกคนบ่